จะพาทุกคนมาคายักนั่นเองนะคะ ก็เป็นการที่พายเรือนะคะ เอาใจช่วยเจนด้วย กดหนึ่งเพื่อให้กำลังใจ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับเจนแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่บนเรืออย่างที่คนเห็นนะคะ ก็เปิดคลิปกันบนเรือเลยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาคายักนั่นเองนะคะ ก็เป็นการที่พายเรือนะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ได้ทำมานานมากเลยนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ทะเลนะคะ ที่ชื่อว่า Deep Cove นะคะ ก็จะเป็นอยู่ทางฝั่งตะวันตกเข้ามาหน่อยนะคะนั่นแหละก็จะมีคนมาแบบพายเรือเยอะมาก แล้วเราก็ไม่ได้พายเรือที่นานมาก มาครั้งล่าสุดประมาณ 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้มาตั้งแต่โควิดเนาะ นั่นแหละก็ตื่นเต้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ สนุกมาก เห็นว่าวิวดีสุดๆไปเลยนะคะ แต่คือเหนื่อยมาก รู้สึกเหมือนไม่ได้ออกกำลังกายมานาน แล้วก็คือแบบพอมาพาย ก็จะรู้สึกเหนื่อยปวดแขนนะคะ แต่ว่าไป2 ชั่วโมงนะคะ เราเช่ามา <laughs> ก็คือแบบหอบไปเลย แต่ก็สนุกดีนะ ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้มานานนะคะ ปวดแขนมากทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องนั่งพักกันตรงกลางสักนิดนึงนะผมแบบ <laughs> คือถือกล้องไปยังมือสั่นอะคิดดู โอ้เหนื่อยมาก แต่วิวดีนะคะ ก็คือแบบบรรยากาศมันดีอะช่วงนี้แคนาดาอากาศร้อนกว่าที่เมืองไทยจ้า คืออากาศประมาณ 30 กว่าองศาเลยนะคะ ก็แล้วแต่วันเป็นช่วง heat wave นะคะ ก็จะต้องมาหาบรรยากาศคลายร้อนกันนิดนึง อุ้ยน้ำมันเย็นมากเลยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปพายต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศทุกคน ให้ทุกคนดูนะคะ เอาใจช่วยเจนด้วย กดหนึ่งเพื่อให้กำลังใจ อัปเดตชีวิตนะคะ ก็คือตอนนี้รู้สึกว่าเมาเรือหนักมาก <laughs> น้ำตาจะไหล คือเราเป็นคนที่แบบว่า sensitive กับคลื่นมากๆ แล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบรู้สึกโคลงเคลง เห็นไหมทุกคนมีความโคลงเคลงสูงมาก โคลงเคลง โอ้น้ำตาจะไหล มึนสุดก็คือรอบที่แล้วที่ไปภูเก็ตก็คือ อ้วกแตกบนเรือนะคะแล้วคือตอนนี้ก็คือ รู้สึกแบบเดิม เห็นไหมเห็นความสั่นไหมคือแบบหัวเราคือแบบ โอเคนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะพายวนกลับนะคะมาไกลมากตอนนี้ แสงดีมากจ้า โอ้ยเหนื่อยมากแต่สนุกนะจ๊ะ เห็นว่าวิวรอบๆ ตอนนี้เราก็ขึ้นฝั่งกันมาแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้เป็นอะไรที่แย่มาก เพราะว่า <laughs> เราเมาเรือ น้ำตาจะไหลอะคือแบบว่า สนุกนะ แต่ว่าเศร้ามาก เพราะว่าเป็นคนที่แบบเมาเรือเก่งมาก แล้วก็เมาอยู่แล้วแหละ เมาแบบเมาทุกทริป ไม่ว่าทริปไหนมีการแบบว่าลงน้ำนิดนึง ก็คือจะแบบเมาอะ โอเค แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็วันนี้ก็พาทุกคนมาเปิดประสบการณ์นะคะคายักกับเรานะ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าอยากดูคลิปอะไรต่อจากนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เจนด้วยนะ เวลาเจนลงวิดีโอใหม่ทุกคนจะได้ดูทันทีเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย